ความคุ้มค่ากลับมาอีกครั้งกับร้าน JB Top Up ร้านบริการเติม Robux ที่คุ้มค่าที่สุดในเวลานี้ ด้วยระบบการเติม Robux ที่ไม่เหมือนใคร เติมแล้วได้พรีเมียมฟรี หากคุณมีพรีเมียมอยู่แล้วก็สามารถที่จะเติมได้อีก เติมได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อเดือน บอกเลยว่าเจ๋งมากๆ เท่านั้นยังไม่พอ ราคายังถูกแถมส่งไวภายใน 1-30 นาทีเท่านั้น สนใจใช้บริการสามารถ search Facebook JB Top Up หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ในวันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Merge Titan Army ครับ ดูเหมือนว่าคอนเซปต์ของเจ้า map นี้ฮะ จะให้เรานั้นสร้างกองทัพด้วยการเอาเหล่า Cameraman เนี่ย มารวมให้กลายเป็น Titan Cameraman ฮะ เพื่อที่จะไปต่อสู้กับเจ้าเหล่า skibidi toilet และที่สำคัญเลยเจ้า map นี้เป็น map Skibidi ที่ยังอยู่ใน Roblox แล้วมีคนเล่นถึง 4,000 คน ซึ่งมันเยอะมากๆนะครับ ช่วงนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ากระแสของ Skibidi เนี่ยมันหายไปจาก Roblox ไปแล้วนะ แต่เจ้า map นี้ยังมีคนเล่นจำนวนเยอะมากๆอยู่ และที่สำคัญเลยครับ คนที่มี Roblox Premium เนี่ยรับไปเลยฮะ บวก 20% เงินฮะ และก็แน่นอนว่าร้าน JB Top Up เนี่ยเขาเติมแล้วแถมพรีเมียมฟรีทุกแพ็คเลยครับและตอนนี้ผมเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เรียกได้ว่าไม่คุ้นหูคุ้นตาเลยฮะ ไม่ได้เห็นไม้ดูดซ่วมแล้วก็เจ้า Cameraman มานานมากๆแล้วครับ ภารกิจแรกของเราก็คือ จัดการกับเหล่าโถส้วม เพื่อที่จะได้รับเงิน ซึ่ง easy มากฮะ จัดการ 1 ตัวเนี่ยได้เงินมา 20 ตอนนี้ผมต้องเก็บเงินให้ครบ 200 ส่วนตรงนี้มีในเรื่องของสู้อัตโนมัติครับและต้องบอกเลยนะครับว่าสู้อัตโนมัติเนี่ยฟรีครับ ซึ่งมันดีมากๆเลย และตรงนี้มีของฟรีครับ ได้ Cameraman มา 3 ตัว ได้เงิน 100 ครับ ของฟรีใครก็ชอบนะ และมาที่ตรงนี้ฮะ เพื่อที่จะมาซื้อในเรื่องของเจ้า Cameraman เหรอ ตัวละ 100 ครับ ซึ่งเราสามารถที่จะซื้อได้ จากนั้นก็มาที่ตรงนี้ฮะ เพื่อทำการรวม โอ้ วิธีการเล่นเนี่ยบอกเลยว่าง่ายมาก และตอนนี้ผมกลายเป็นตัวนี้ชื่ออะไรนะ <laughs> ผมจำชื่อตัวนี้ไม่ได้นะครับ เจ้าตัวนี้คือ Camera Woman ครับ damage คูณ 4% มีระดับ Baby Big Huge แล้วก็สูงสุดเนี่ยคือไททันครับ มีทั้งหมด 1 2 3 เดี๋ยวนะ กี่โซนเนี่ย ดูเหมือนว่าจะมี 5 โซนครับ แล้วก็อีเวนต์ และก็สุดท้ายเนี่ยเป็นในเรื่องของเฮลิคอปเตอร์ฮะ แล้วก็เฮลิคอปเตอร์เนี่ยเพิ่งจะอัปเดตเข้ามาใน map นี้ด้วยนะ โอ้เดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนว่าตอนนี้ damage ผมจะเยอะมากๆครับ สามารถที่จะจัดการกับเจ้า DJ Toilet ได้อย่างง่ายดายเลย damage ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะอยู่ที่ 6 damage หรือไม่ก็ 7 damage ครับ โอ้ และเดี๋ยวก่อนนะนี่คือเจ้าบอสครับ บอสเลือด2,500,000ครับ และก็แน่นอนว่าเราจะต้องจัดการเจ้าบอสก่อนนะ ถึงจะสามารถปลดล็อกโซนถัดไปได้ แต่ว่าเลือดบอสขนาดนี้เนี่ยบอกเลยว่า damage ผมในตอนนี้ยังไม่พอนะ ได้เวลาที่ผมนั้นจะฟาร์มเงินฮะโอ้เดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนว่าด้านบนตรงนี้ครับจะมีเลเวลของผู้เล่นด้วย ถ้าเกิดกลายมาเป็นเลเวล2ผมก็จะตัวใหญ่ขึ้น และก็ดูเหมือนว่า damage เยอะขึ้นด้วยหรือเปล่านะ อันนี้ไม่ชัวร์ฮะ แต่ว่าตอนนี้ได้เงินมา 300 แล้วนะ เงิน 300 เนี่ยเราสามารถที่จะซื้อในเรื่องของ Cameraman ได้ หรือว่าจะมาซื้อในเรื่องของอาวุธครับ อาวุธอันถัดไปราคา 100 250 งั้นซื้ออันนี้มาแล้วกันนะ คูณ 2 เงิน อ๋อ อาวุธเอาไว้คูณเงินนั่นเองฮะ ตอนนี้ผมจะได้เงินเยอะขึ้นถูกไหม แล้วก็ auto fight ครับ damage ยังเท่าเดิมนะ แต่ว่าได้เงินเยอะขึ้น โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ ผมได้เงินมา 10,000 จากการหมุนวงล้อฟรีๆครับ จะว่าไปแล้วเจ้า map นี้สายฟรีก็พอจะเล่นได้อยู่นะ ขอเอาเงิน 10,000 เนี่ยมาซื้อเจ้าตัวนี้ก่อนครับ เจ้าตัวนี้เป็นตัว big นะ เป็นตัวใหญ่ฮะ และเดี๋ยวก่อน ผมสามารถที่จะใช้เหล่า Cameraman ได้กี่ตัวเอ่ย ไม่จำกัดเหรอ ถ้าเกิดผมรวมเสร็จเรียบร้อยฮะ ตอนนี้ผมกลายมาเป็น Cameraman ตัวใหญ่ครับ ระดับ Epic ซึ่งคูณ damage 64% ไหนดูซิว่า 64% เยอะหรือเปล่าอู้ถือว่าเยอะฮะ เพราะว่าผมสามารถที่จะจัดการกับเจ้า Jet Toilet ได้ แต่ทำไมไม่เห็นจะ auto ที่ Jet Toilet เลย คือยังไงอะ damage ผมยังน้อยเกินไปเหรอ ก็เลยไม่ auto ให้ ไหนๆเราก็รู้วิธีการเล่นของเจ้า map นี้แล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยได้เวลาแล้วฮะ อัปเกรด Titan TV Man บวก1 Trillion Power ราคา 1,000 Robux ได้ 9 ตัวครับ ถ้าเกิดผมซื้อตัวนี้ก็น่าจะขี้โกงที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ ผมจะลองซื้อให้ดูนะ 1,000 Robux ครับ ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อย จากนั้นก็มาที่ game pass แต่เดี๋ยวก่อนนะ VIP Bundle บวก3ฮีโร่บวกโชค 50 แล้วก็บวกเงินอีก 50% ครับ 249 Robux อันนี้ก็ถือว่าไม่แพงนะ ซื้อมาก่อนเลย Super Magnet สามารถที่จะดูดเงินได้จากที่ไกลๆฮะ อันนี้ก็จำเป็นนะ 129 Robux ฮะ เงินคูณ 2 169 Robux จะว่าไปแล้วเนี่ย game pass เจ้า map นี้ก็ถือว่าไม่แพงนะ คูณ 2 damage อันนี้พลาดไม่ได้ครับ 300 Robux สำหรับใครที่อยากเติม Robux ราคาถูกส่งไวทันใจภายใน 1-30 นาทีเนี่ย ก็แนะนำร้าน JB Top Up เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะ แล้วก็คูณ 2 การฟันให้ไวขึ้น 400 Robux อันนี้แพงไปหน่อยแต่ก็ต้องซื้อครับ ซื้อมาเรียบร้อย ส่วนตรงนี้เป็นขวดยา เงินคูณ 2 อันนี้ผมได้ฟรีมานะ แล้วก็คูณ 2 damage ฮะ 79 Robux เนี่ยได้ 5 ขวด ก็จะกลายเป็น 50 นาทีถูกไหมก็กดใช้งานมาเลยแล้วกันครับ แล้วก็คูณ 2 การสวิง ซึ่งก็จะฟันไวกลายเป็นคูณ 4 เพราะว่าผมมี game pass คูณ 2 นั่นเอง โอ้โห เรียกได้ว่าน่าจะฟันไวมากๆฮะ และโอ้ เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้ผมมีเหล่าไททันชื่ออะไรนะ ขออีกรอบหนึ่งอัปเกรด Titan TV Man มาเป็นเหล่าทหารเรียบร้อยครับ ซึ่งมีทั้งหมด 9 ตัวถูกไหม และถ้าเกิดผมรวมล่ะ จะรวมได้ไหม เดี๋ยวก่อนนะ ผมขอมาที่ตรงนี้ ซึ่งโอ้ อัปเกรด Titan TV Man เนี่ยอยู่ในโซนที่ 3 ครับ เป็นตัว Exclusive และยังมีโซนที่ 4 ด้วย Titan Clockman โซนที่ 5 Titan Drillman โอเค เดี๋ยวมาดูกันฮะว่าในคลิปนี้เนี่ยผมสามารถที่จะปลดล็อกไททันทั้งหมดได้หรือเปล่า แต่ก่อนอื่นเลยขอลองรวมนะ กลายมาเป็น 16 trillion ฮะ เจ้าตัวนี้คือตัวอะไรเอ่ย เหมือนจะไม่มีบอกฮะ เป็นเวอร์ชั่นไททันเหมือนกัน คูณพลังอยู่ที่1 trillion เปอร์เซ็นต์ครับ และก็แน่นอนว่าผมสามารถที่จะ one shot ได้ทุกตัวในโซนนี้เลย รวมถึงเจ้า Missile Toilet ฮะ เรียบร้อย <laughs> แล้วก็โอ้เดี๋ยวก่อนนะ ปลดล็อกโซนถัดไปต้องมีเงิน 500,000 ตอนนี้ผมเพิ่งจะมีเงินแค่ 80,000 เองเหรอ วิธีการที่เรานั้นจะเพิ่มเงินก็คือต้องมาซื้อในเรื่องของอาวุธฮะ อาวุธอยู่ที่ตรงนี้ อันสุดท้ายราคา 400,000 แต่ถ้าเกิดเทพทูฮะ เงินคูณ 10 ราคา 99 Robux เท่านั้นเอง <laughs> ซื้อมาเลยแล้วกันฮะ แล้วก็กดใช้งานมาเป็นที่เรียบร้อย โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ เจ้า map นี้เขามีการ rebirth ด้วยครับ ถ้าเกิดเรา rebirth เนี่ย เราสามารถที่จะเอาดาวมาอัปเกรดได้นั่นเอง แต่ในคลิปนี้จะได้ rebirth หรือเปล่านะ rebirth ต้องมีเงิน 100,000 ฮะ ซึ่งการ rebirth นะครับจะ reset ในเรื่องของเงิน แล้วก็ area ที่เราปลดล็อกรวมถึงอาวุธแล้วก็ไททันด้วย แต่เดี๋ยวก่อนนะไททันที่ผมมีอยู่เนี่ยเป็นไททันเทพทูมันจะโดน reset ไหมอะ <laughs> คือถ้าเกิดโดน reset เนี่ยอันนี้ผมเซ็งเลยนะ เพราะว่าเพิ่งจะซื้อมาเอง แต่ถ้าเกิดเราไม่ rebirth เนี่ยเราก็จะไม่เก่งนะ เพราะฉะนั้นผมจะลอง rebirth ดูไหมถ้าเกิดไททันผมหายไปก็คือ 1,000 Robux ผมหายเลยนะ เพราะฉะนั้นผมจะลองให้ดูแล้วกัน rebirth ครับ เดี๋ยวก่อนนะ Robux item จะเก็บไว้ โอเค ลองดู โอเค ไททันผมยังอยู่ครับ ชื่นใจแล้วก็มารวมกลายเป็น 16 trillion <laughs> แค่นี้เนี่ยก็รู้สึกได้แล้วครับว่าการเทพทูเจ้าแบบนี้มันขี้โกงมากๆเลย เอาละปลดล็อกโซนที่ 2 ครับ ราคา 500,000 ปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยครับ และโอ้เดี๋ยวก่อนนะ toilet ของดินแดนนี้ครับ เลือด 100 และอู้4 billion เหรอ ตอนนี้ผมเลเวล 5 เป็นที่เรียบร้อยครับ และตรงนี้เดี๋ยวก่อนนะ อัปเดตใหม่เหรอเฮลิคอปเตอร์ครับ ซึ่งเราสามารถที่จะซื้อด้วย Robux ได้ หรือว่าจะเปิดที่ตรงนี้ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้คือเปิดฟรีเหรอ ได้ระดับ common มาครับ เปิดมาอีกตัวหนึ่งอู้ได้ common อีกแล้ว และถ้าเกิดเราเปิดได้ระดับ epic ฮะ เจ้า epic เนี่ยสามารถที่จะเพิ่มพลัง 20%ให้กับไททันได้ หรือว่าเป็นการ Copy Damage นะ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับ แต่ถ้าเกิดเปิด 10 ฟอง 169 Robux เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นจะลองเปิดดูนะ เปิดมาเลยครับ 10 ฟอง แล้วก็เปิดรัวๆได้ไหม ดูเหมือนว่าจะรัวไม่ได้แฮะ แต่ที่ผมต้องการขั้นต่ำคือระดับ Epic นะ มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า หรือไม่ก็ Legend ก็ได้ Epic อยู่ข้างๆเลยครับ เหลืออีก 5 กล่องสุดท้าย ดูเหมือนว่าการที่จะได้ระดับ Epic หรือ Legend เนี่ย มันน่าจะยาก โอ้ย Legend โผล่มาตรงนี้เลยเหรอ 1% ฮะ เจ้า Legend ผมว่ามันน่าจะยากเกินไปนะ และกล่องสุดท้ายครับ น่าจะไม่ได้ฮะ ได้เจ้าระดับ rare มาแทนนะ ตอนนี้ผมมีเฮลิคอปเตอร์อยู่ 6 อันเลยนะครับ และโอ้ ปลดล็อกโซนใหม่เนี่ย เราสามารถที่จะซื้อเหล่า Cameraman ตัวใหม่ได้ครับ เจ้าตัวนี้ราคา 340 ล้าน ซื้อมา 1 ตัว ซึ่งจะคูณ damage อยู่ที่ 4 ล้าน ซึ่งก็น้อยมากๆฮะ <laughs> ถ้าเกิดเทียบกับตัวสายเทพทรู และเดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมฮะ มาโซนใหม่ครับ อาวุธก็เปลี่ยนไป อันนี้คูณเงิน 15 <laughs> ผมจะยังไม่ซื้อแล้วกันนะ ส่วนอันนี้คืออะไรเอ่ย Golden Cannon เหรอ ดูเหมือนว่าจะเป็นอันนี้ฮะ ราคา 170 Robux ลองมาจัดการเจ้าบอสดูครับ เจ้าบอสเนี่ยเลือดอยู่ที่ 270 billion ซึ่งผมสามารถที่จะจัดการได้อย่างง่ายดายเลย ปลดล็อกโซนที่ 3 ครับ 15 billion ปลดล็อกได้อย่างง่ายดายเลยนะ แล้วก็โอ้เดี๋ยวก่อนนะ โซนนี้เนี่ยเป็นโซนตัวเทพทรูที่ผมซื้อมานะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะ เจ้าตัวนี้เป็นอัปเกรด Titan TV Man ซึ่งถ้าเกิดซื้อ 1 ตัวเนี่ยราคา 200 Robux นะครับ เอ๊ะ หรือว่าไม่ใช่ เพราะว่าตัวผมมัน 9 trillion แสดงว่าผมได้มา 9 ตัวครับ ก็เลยเป็น 9 trillion นะ งั้นก็แปลว่าบอสของที่นี่ <laughs> ผมอาจจะใช้เวลาในการตีอยู่สักพักใหญ่ ๆ เลยครับ และดูเหมือนว่าผมต้อง rebirth ฮะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ rebirth เนี่ย ตอนนี้เลเวลสูงสุดผมจะอยู่ที่เลเวล10 นะ ถ้าเกิด rebirth จะกลายเป็นเลเวล15 ครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง rebirth ฮะ rebirth มาเลยแล้วกันนะ เพราะว่าตัวเทพทรูยังอยู่นะครับ แล้วก็อัปเกรดตรงนี้ และก็แน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดเรา rebirth แล้วเนี่ย เราจะได้ในเรื่องของดาวฮะ มาอัปเกรดในเรื่องของเลเวลหรือว่า damage ผมเน้นไปที่ damage แล้วกันนะ แล้วก็ความเร็วในการโจมตี แต่โอ้โหใช้ 2 ดาวเลยเหรอ อ่ะ งั้นเก็บไว้ก่อนแล้วกันฮะ ผมกลับมาที่โซนที่ 3 ครับ เพื่อที่จะซื้ออาวุธเทพทรูอันใหม่ครับ อาวุธเทพทรูอันนี้ฮะ คูณเงิน 20 นะ ดูเหมือนว่าจะต้องซื้อครับ 229 Robux ฮะ ซื้อมาเลยแล้วกันครับ จากนั้นก็กดใช้งานมาเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเราสามารถที่จะเอาเงินเนี่ยมาซื้อในเรื่องของ Titan TV Man ได้ครับ ราคา 4.3 trillion ซื้อมาเลยแล้วกันนะ ซื้อมาเรียบร้อยครับ ได้ 3 ตัว ตอนนี้ damage ผมอยู่ที่ 21 trillion ฮะ ซึ่งก็ยังน้อยอยู่ดีนะ แต่ดูเหมือนว่า damage ที่น้อยเนี่ยจะไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่าผมสามารถที่จะฟันได้เร็วมากๆท่านผู้ชมฮะ ดูเลือดบอสที่ลดลงครับ 78 QA เนี่ย ตอนนี้เหลือครึ่งหลอดแล้วฮะ <laughs> damage ผมแค่ 20 trillion เท่านั้นเองนะ เดี๋ยวมาดูกันฮะว่าจัดการบอส1ตัวเนี่ยผมจะได้เงินเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ที่ 14 trillion ผมเดาไว้ว่าอย่างน้อยเนี่ยต้องสัก 100 trillion นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะถึงหรือเปล่า แล้วก็ เรียบร้อยครับ ถึงไหมเอ่ยอู้ถึงฮะ 100 trillion ครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะเอาเงินเนี่ยมาอัปเกรดตรงนี้ได้นะครับ ผมแนะนำว่าควรที่จะซื้อนะ เพื่อที่จะเพิ่ม damage ครับ แต่ดู damage ที่เพิ่มขึ้นสิ มันเพิ่มขึ้นน้อยจังเลยอะถ้าเกิดเพิ่มขึ้นน้อยแบบนี้ครับ เราก็เอามารวมตรงนี้ damage ก็จะกลายเป็น 26 trillion ซึ่งก็ยังน้อยอยู่ดี <laughs> ทำยังไงดีฮะ คือถ้าเกิดผมไม่เทพทูเนี่ย damage ก็น่าจะน้อยอยู่แล้วถูกไหมเจ้าแบบนี้เนี่ย แต่ว่าผมมีแผนนะครับ เพื่อที่จะปลดล็อกโซนนี้ แล้วก็มาซื้อเจ้าตัวนี้ครับ เจ้าตัวนี้คือตัวอะไรอ่ะ นี่คือเจ้า Titan Clockman ครับ พลังอยู่ที่ 16 QA ซึ่งเป็นไททันของโซนนี้แล้วก็ว่าได้ครับ ส่วนตัวสายฟรีเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ ราคาเริ่มต้น 220 trillion ครับ แล้วก็แพงสุดเนี่ย 56 QA เอาละลองจัดการนี่คือ toilet ตัวเล็กของโซนนี้ท่านผู้ชมฮะ เลือดอยู่ที่ 780 QA แล้วผมจะจัดการได้ยังไงครับเนี่ย และยังมีโซนถัดไปอีกครับ ซึ่งโซนถัดไป เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ไปไม่ได้เหรอ หรือว่าต้องจัดการเจ้า War Machine Toilet ก่อน เลือด 41 SX เลยนะครับ ถ้าเกิดเรามาที่หน้าร้านค้าเนี่ย ในหน้าร้านค้าก็ไม่มีตัวเทพทูตัวอื่นแล้วนะ นอกจากจะต้องซื้อที่นี่ครับ 199 Robux ได้ 1 ตัวเท่านั้นครับ พลัง 16 QA สรุปแล้วมันเยอะไหมอะ Titan Clockman ซื้อมาก่อนครับ 1 ตัว ซื้อมาเรียบร้อย ลองโจมตีครับ โอ้ ดูเหมือนว่าจะเยอะอยู่นะเนี่ย สามารถที่จะ โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ เจ้าตัวนี้ครับ Warframe Toilet เลือดอยู่ที่ 690 QI และเจ้าตัวนี้เลือดหน่วย SX โอ้โห ต้องบอกว่าแทบจะไม่มีทางที่จะจัดการเจ้าตัวนี้ได้เลยครับ นี่คือตัวเทพทูของโซนนี้แล้วครับ และเป็นตัวที่ damage เยอะที่สุดในโซนนี้แล้วก็ว่าได้ฮะ ผมลองซื้อเจ้า Clockman สายฟรีนะครับ ซึ่งนี่เป็นตัวสายฟรีที่แพงที่สุดในโซนนี้นะ 56 QA ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ซึ่ง damage ผมเนี่ยแทบจะไม่เพิ่มขึ้นเลยนะ เดี๋ยวก่อน แล้วผมจะเอาชนะเหล่า Toilet ได้ยังไง คือถ้าเกิดผมลองดูจาก index นะครับ ดูเหมือนว่าโซนที่ 4 จะเป็นโซนสุดท้ายครับ เพราะว่าเจ้า Titan Clockman เนี่ยคูณพลังอยู่ที่ 16 QA นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นโซนที่ 5 ซึ่งก็น่าจะเป็นโซนถัดไปครับ แต่ว่าต้องจัดการเจ้าบอสให้ได้ก่อนถูกไหมแล้วก็ถึงจะปลดล็อกได้ แต่ว่าเขายังไม่โชว์นะครับว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการปลดล็อก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่านี่คือโซนสุดท้ายในตอนนี้หรือเปล่านะ เพราะว่าในโซนที่ 5 ครับ ดูเหมือนว่าเหล่า Drillman แต่ละตัวฮะจะคูณ damage แค่หลัก 10 เท่านั้นเอง อย่างเจ้า Titan Drillman ครับ ระดับ mythic เลยนะ คูณพลังแค่ 36 16.4% เท่านั้นครับ สรุปแล้วเนี่ยโซนที่ 4 น่าจะเป็นโซนล่าสุดนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยขนาดผมเทพทูขนาดนี้นะครับ ก็ยังไม่สามารถที่จะจัดการเจ้า Warframe Toilet ได้อย่างง่ายดายเลยนะ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ควรจะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมกำลังลองจัดการเจ้า Warframe Toilet นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเกิดผมจัดการเจ้าตัวนี้ได้เนี่ย ผมจะได้เงินเยอะแค่ไหน และบอกเลยครับว่าใช้เวลาในการตีเนี่ยนานมากๆเลย ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ที่ 8 QA ครับ และได้มา 40 QA ซึ่งมันน้อยมากๆท่านผู้ชม <laughs> มันไม่สามารถที่จะซื้อเจ้า Clockman ระดับ Legend ได้ด้วยซ้ำฮะ แนะนำว่ากด auto farm เนี่ย คุ้มกว่าเยอะแล้วก็ได้เงินเร็วกว่าเยอะเลยนะครับ ดูเหมือนว่านี่จะเป็นดินแดนสุดท้ายจริงๆฮะ หรือว่าไม่ใช่ดินแดนสุดท้ายเนี่ย ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เพราะว่าการที่จะไปโซนถัดไปเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันยากเกินไปนะ ขนาดว่าผมเล่นสายเทพทูเนี่ยยังรู้สึกว่ามันเหนื่อยเลยนะ โดยรวมเจ้า map นี้ครับก็ถือว่าเป็นแมพ skibidi toilet อีกหนึ่ง map ที่น่าสนใจนะ แนะนำว่าลองเข้ามาเล่นลองเข้ามาฟาร์มกันได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเทพทูแบบผมก็ได้นะ แต่ต้องบอกเลยครับว่าเทพทูเจ้า map นี้เนี่ยขี้โกงมากๆเลยครับสำหรับคลิปนี้ Good luck have fun เจอกันคลิปหน้าครับ